สวัสดีครับ มาชมรอกกันนะครับ อันนี้เบอร์ สี่พัน นะครับ เทียบฝ่ามือ มีรอยบ้างนะครับ ไม่ได้เบรกกลางครับ เบรกหนักมากครับตัวนี้ แกนใหญ่เบ้อเร่อบาราเลยครับ ก็ยังดูดีอยู่นะครับ จะมีรอยบ้าง สะสมได้ครับ ใช้งานได้ปกติ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของ Made in สวีเดนสำหรับรอกสปินนะครับ โอเคอยู่นะผมว่าอืมครับ หมุนยังลื่นดีนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เนียนเท่าของใหม่ครับ ของใหม่ต้องเนียนกว่าแน่นอน เพราะวันนี้ใช้ผ่านการใช้งานมา ครับ ถือว่ายังโอเคอยู่ฮะ ขอบคุณครับ